สำหรับวันนี้นะคะจะมาสอนทำการบ้านการออกแบบวงจรและเขียนโปรแกรมสำหรับมือใหม่ค่ะ จากโจทย์นะคะ ถ้านักเรียนต้องการทำไฟวิ่งแถวเดียวจำนวนหลายดวง นักเรียนจะมีวิธีการเชื่อมต่อวงจรนี้และเขียนคำสั่งได้อย่างไร เราก็มาที่เว็บไซต์ tinkercad.com นะคะ ในการทำไฟวิ่งนักเรียนลองย้อนไปนะคะในโจทย์ข้อที่ 4 เนี่ยที่เราได้ทำไป โจทย์ข้อที่ 4ทำไฟกระพริบเอาไว้ จากไฟกระพริบหลายดวงเนี่ยเราสามารถนำมาพัฒนาโปรแกรมให้เป็นไฟวิ่งเนี่ยได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของการเขียนวงจร ถ้าเราไม่อยากเขียนวงจรใหม่แล้วนะคะ จะใช้วงจรเดิมที่ทำอยู่นำมาใช้งาน และนักเรียนต้องการจะเก็บโจทย์ข้อที่ทำไฟกระพริบเอาไว้ เราก็สามารถที่จะมาสำเนาข้อมูลตรงนี้นะคะในหัวข้อในวงจรที่เรียนได้ทำไว้นะคะทำไว้ทั้งหมดระบบจะเก็บเอาไว้อย่างนี้ค่ะ มาดูในส่วนที่เป็น Option ก็จะมี Properties Duplicate Move to Project หรือ Delete ดูส่วนแรกก่อนนะคะ คือส่วนที่เป็น property เราสามารถตั้งชื่อ design name ได้ ตั้งชื่อตรงนี้ได้เลย design description ก็อยากจะอธิบายรายละเอียดต่างๆ ก็พิมพ์ใส่เข้าไป text นะคะ อันนี้กรณีเอาไว้เมื่อเราเผยแพร่ข้อมูล เมื่อใครที่เข้ามาค้นข้อมูล ก็จะมาเห็นงานของเรา Privacy ขณะนี้เนี่ยเราจะกำหนดไว้เป็น private ก็มีแต่เราเท่านั้นที่เห็นได้ ในส่วนของ Public นะคะ ในส่วนของ Public เนี่ย ถ้าเราเลือกเป็น Public คนอื่นก็สามารถเห็นงานของเราได้ด้วยนะคะ ในที่นี้ครูขอกำหนดเป็น private ไปก่อนนะคะเราจะทำการสำเนาโจทย์ข้อนี้ไว้ข้อที่ 4 นะคะ จะสำเนาขึ้นมา เพราะว่าวงจรจะเป็นวงจรเดิม เราไม่ต้องเขียนวงจรใหม่แล้ว เราจะให้วงจรเดิมในการเขียนงานนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าการเปลี่ยนชื่อนะคะ เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ค่ะ คลิกเข้ามา ลบคำว่า copy of ออก โจทย์ข้อที่ 5 นะคะ โจทย์ข้อที่ 5 ก็จะเป็นไฟวิ่ง นะคะก็จะเป็นไฟวิ่ง กฎข้อเดิมเนี่ยจะเป็นการ แสดงผลแบบไฟกระพริบ นะคะ ครูก็จะ ขอปรับเราจะเปลี่ยนเขียนโปรแกรมใหม่นะคะ ก็เลือกมาที่ blocks and text ขยับตรงนี้หน่อยจะได้เห็นโอเคนะคะ ในคำสั่งเดิมที่เราเขียนไว้เราไม่ใช้ละนะคะเราจะลบทิ้ง วิธีการลบทิ้งเนี่ยนักเรียนจะลบทิ้งทีละบล็อกอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือคลิกทั้งหมดเลยค่ะ ลากลงไปที่ถังขยะข้างล่างตรงนี้ หรือจะคลิกค้างเอาไว้ลากมาทางส่วนที่เป็นทางซ้ายมือตรงนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็ปล่อยเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มในการเริ่มเขียนละนะคะเมื่อเราต้องการให้ไฟดวงแรกเปิด เราก็มาที่ set pin นะคะ set pin อะไรคะดวงแรกอยู่ที่ pin 2 high เราต้องการให้ดวงแรก ไฟติดขึ้นมาสัก1วินาที จากนั้นก็ให้ ดับ ก็เป็น set pin 2ดับ นะคะ พอ set pin ระหว่างที่ pin 2 pin 2เนี่ยดับ pin 3จะต้องสว่างขึ้นมา เพราะฉะนั้น pin 3ก็ต้องสว่าง นะคะเมื่อ pin 3สว่าง สว่าง1วินาที สว่าง1วินาทีก็ต้องเป็นไงอีกคะ pin 3ก็ต้อง ดับ นะคะ pin 3ก็ดับ พอ pin 3ดับ pin 4ก็ต้องมาแสดงผลแทน ใช่ไหมคะแสดง1วินาทีเช่นกัน เมื่อ pin 4แสดง1วินาที ก็ดับ นะคะ เนี่ย pin 4ดับ นะคะ เมื่อมันมีซ้ำๆซ้ำๆหลายๆครั้งเราสามารถที่จะ คัดลอกนะคะ ตัวบล็อกได้ก็ไปที่ Duplicate สามารถที่จะเลื่อน คลิกแล้วก็เลื่อนเมาส์มาได้ตำแหน่งที่ต้องการคลิกค้างไว้เลยค่ะ ต่อไปเมื่อ pin 4 low pin 5ก็ต้อง high พอ pin 5 high 1วิก็ pin 5 low นะคะ pin 5 low ก็ pin 6 high pin 6 low ตรงนี้เกินก็คลิกค้างเอาไว้ นะคะ แล้วก็นำมารอ ฝากนักเรียนมาศึกษาในส่วนที่เป็น text mode ด้วยนะคะ ในส่วนที่เป็น text mode ส่วนแรกจะเป็น void setup ส่วนนี้นะคะ ก็เป็นการกำหนดค่า pin mode ของ LED ทุกดวงเลยนะคะ แล้วก็ระบุว่า LED เป็น output มาดูในช่วงที่ 2 ก็จะเป็น void loop ส่วนของ loop ของการทำงานว่าในการเขียน loop การทำงาน เนื่องจาก LED เป็นดิจิตอล ก็กำหนดว่า Digital Write แต่ละ pin นะคะกำหนดค่ายังไงนะคะ ก็กำหนดเสร็จ delay ไปกี่วิ ก็สามารถที่จะกำหนดตรงนี้ทำความเข้าใจไปด้วย เราก็มาทดสอบการทำงานเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถที่จะออกแบบนำวงจรจากข้อที่ผ่านมานะคะ มาเขียนโปรแกรมเพิ่มขึ้นมาเป็นโปรแกรมไฟวิ่ง ซึ่งวิธีการเขียนนักเรียนสามารถเขียนการทำไฟวิ่งได้หลากหลายแบบ ไม่จำเป็นว่านักเรียนจะต้องใช้วิธีการเดียวกันกับของครูนะคะ ทุกคนสามารถที่จะมีไอเดียในการเขียนโปรแกรมเป็นของตัวเองสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนการบ้านการทำไฟวิ่งให้กับนักเรียนนะคะ ถ้าเรามีวงจรอยู่แล้วนักเรียนลองประยุกต์ในการเขียนโปรแกรมต่างๆ จากวงจรนี้อีกก็ได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ